ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เช่นเคยครับ ภารกิจนะฮะจัดส่งเจ้าแมคโครเอา วันนี้ก็มารับน้อง
อีกแล้ว
มารับน้องครับผม
อีกแล้ว
ยังก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวท่านจะได้พบกับการตื่นตาตื่นใจ
อุ้ยหมาบ้านเธอตัวนี้
เอาเธอต้องเข้าใจนะว่าหมาบ้าน
มัน
หลัง
ฉัน
อย่างของลาบยัง
มือนี้นะฉันว่าแนน
ก็ยังหน้าน้องทำไมแน่เป็นไรอ่ะ
อย่ามาไกลด้วยกล้องอ่ะ
วันนี้น้องสาวกลัวกล้อง
นะคะทุกคนพี่โจนัด 5:30ตอนนี้แค่ 5:58เอง
เราไม่รู้ไหมเราไปเจออะไรมาเมื่อกี้
ไปเจออะไร
เทเลอร์เพิ่งจะเลี้ยวออกไปเราเลยไม่
อ๋อป๋าวนบอกเราอยู่ว่าจะออก6 โมง
ใช่เราก็เลยไม่
เธอระวังหมาข้างหน้ารถนะ
ทำไม เราก็เลยไม่ ดูมันมันรู้ว่ามันรู้มันได้ยินเสียงเรา ดูมัน
มาบ้านไอโจ88ตัวพี่น้อง ซื้อยังกับบักตุน
ไอ้ตุน
ไข่ตุน
ไอ้ตุน ดูมันขวางรถไว้ดูมัน
ปาดโท
ดู มันเนี่ย
มาส่งพอ
อันนี้เราจะไปไหนนะจ๊ะวันนี้เราจะเดินทางกันไปไหน
เอากล้องมาทางพี่นั่นแหละนะไปสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ขับดีๆนะ
อันนี้เราจะไปส่งอะไรจ๊ะ
ไปส่ง312D อีกแล้วครับท่านนะคะ
ช่วงนี้แคทออกดี
แมนทรงนี้แค่ออกดี
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรกเตอร์โอกุเดดแท้นะคะวันนี้เรามาทำการจัดส่งนะคะเจ้า Cat 312D วันนี้เรามาที่ไหนพี่โจ
อันนี้เราอยู่กันที่บ้านแพ้วนะครับ
ว้าวสมุทรสาคร
อันนี้เราอยู่ที่ สมุทรสาครนะฮะเราอยู่ที่ แถวนี้เขาเรียกอะไรเขตแถววัดบางปลาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแถววัดบางปลานะคะ
ครับ แถววัดบางปลา
วันนี้เรามาส่ง 312D นะคะให้กับพี่คาเชนนะคะ
ใช่ครับ
คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วที่ออกจากบางนาแทรกเตอร์พี่โจ
คันที่โฟ
คันที่4แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราได้มีการรีวิวรายละเอียดของสินค้าทั้งหมดนะคะไว้ในช่อง YouTube ของเรานะคะสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับ 312D คันนี้
ครับ
เทเลอร์ก็กำลังตามหลังเรามาติดๆนะคะขณะนี้เป็นเวลา 7:45 น.นะคะ
ครับ
เราใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะเพราะเราออกจากบางนาประมาณ6
ครับผม
โมงเช้านะคะตอนนี้ 7:45 โอ้หอดแล้วตัวนี่
จะไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอ
ใช่อันนี้เราจะไปแอบ เราจะไม่แอบ
อีก1 นาทีถึงนะคะใน GPS แอบรอใครแอบรอเทเลอร์บ่
ใช่ครับผม เรื่องกำลังเลี้ยวตับตูดมานะครับ
นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงนี้ก็ ออกนอกสถานที่บ้างนะคะ ออกนอกสถานที่บ้างอะไรบ้าง บรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้ถือว่าอากาศดีนะ
จ้ะ
วันนี้ 24 องศา
บรรยากาศเหมาะกับสำหรับการ
ใช่ การนอนค่ะ การนอนนะคะ เดี๋ยวเรารอชมสินค้าของเรานะคะ ที่อู่ของคุณลูกค้ากันวันนี้เรามาทำการจัดส่งที่อู่ของคุณลูกค้าเด้อคุณผู้ชมนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การเดินทางใกล้แล้วคุณผู้ชมค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่
โอ้แถวนี้มีโรงงานด้วยเหรอ
ใช่แล้ว ชึบ อีกประมาณ 200 เมตรค่ะคุณผู้ชม 200 เมตร มาถึงวะเนาะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะหลงกันอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเราหลงกันมาหลายวันแล้ว
นะคะ <laughs> เราหลงกันมาหลายรอบแล้วนะคะ ไปน้ำกันพี่น้อง
เดี๋ยว ทำไม GPS มันให้กลับทางอ่ะ เดี๋ยว
โทรหาลูกค้าก่อนไหมจ๊ะ
เราหาที่จอดก่อน
ลงอีกแล้วพี่น้องนะคะ ไม่เห็นมีอูแมคโครเลย
ข้างหน้าปะ นี่ไงโอ้รอดไปนะ GPS ไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่เราก็มาถูกครับ
สรุปมาถูกเนาะ เย่นะคะ มั่นใจไหมนี่
มั่นใจ นี่ไง
มาถึงแล้วนะคะ ณัฐกรแท็กเตอร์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 
ลงไปเปิดประตู
โอเคค่ะ เจ้านั่นละเปิด <laughs> ลูกค้าของเราสวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว นะคะสำหรับบรรยากาศวันนี้ มาเลยมาเลย โอ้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  นี่นะคะสำหรับเจ้า CAT 312D ที่เราทำการจัดส่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆสักนิดนึงนะคะเผื่อคุณผู้ชมบางท่านไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวนะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชันก็คือจัดหนักจัดเต็มตรวจเช็คให้ทุกระบบทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า นะคะ ระบบความร้อนนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนไส้กรองนะคะ เช็คทุกจุดเลยนะคะตั้งแต่ช่วงล่างไปจนถึงปลายบุ้งกี๋และที่สำคัญนะคะคันนี้ทางทีมงานของเราก็ได้ทำการติดตั้งระบบลายหัวเจาะเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ใบแท็กเป็นใบแท็กเดิมนะคะ60 เซน ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 1,800,000 บาทนะคะ มันยังเครื่องยางจังสั้น <laughs> มีคนสมประกอบบอลานนี่ <laughs> เป็นอะไรเป็นเนบบ่ อันนี้ก็เป็น ป่าป่านะคะป่าสายวนคนหลงป่านะคะ <laughs> คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ กับทีมงานบางนาแทรกเตอร์ของเรา เผื่อหลายท่านสงสัยนะคะ เอ๊ะทำไม บางคันราคานี้ บางคันราคานี้ทั้งที่เป็น 312D เหมือนกันทำไมราคาไม่เท่ากัน ก็อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปหลาย ๆ คลิปนะคะ ว่าของเราทำรถนำเข้านะคะ เพราะฉะนั้นราคาต้นทุนของแต่ละคันนะคะ แน่นอนค่ะว่าไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะอีกหนึ่งอย่างเลยก็ขึ้นอยู่กับออปชันที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ อย่างบางท่านต้องการแบบออปชันเดิมๆนะคะ ใบแท็กก็ใบแท็กเล็กไม่ได้เปลี่ยนนะคะลายหัวเจาะก็ไม่ต้องติด อันนี้ราคาก็จะถูกลงมานะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นใบแท็กใหญ่ติดตั้งระบบลายหัวเจาะ หรือต้องการออปชันเพิ่มเติมเสริมอื่นๆอีก ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมรถรุ่นเดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากันนะคะ หลักๆ ก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าใจตรงกันเนาะ เดี๋ยวรอทีมงานของเราสักครู่นะคะ เราก็จะทำการเคลื่อนย้ายนะคะ 312D ของเราลงจากเทรลเลอร์นะคะ ส่งมอบถึงมือคุณลูกค้า มาถ่ายรอหน่อย ปวดปัสสาวะจะขอพี่เขาเข้าห้องน้ำก่อน พี่คะ
นะครับก็เรามาถึงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือจะ รอคุณลูกค้ามาก่อนนะฮะเรานัดคุณลูกค้าไว้8 โมงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะคันนี้ ทำให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบลายเดิมนะครับ คุณลูกค้าเป็นแบบลายคลาสสิกนะหรือว่าเป็นลาย 312D นะครับเป็นลายตัวปี 2012 นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เก๋งนะฮะเก๋งคาด เหลืองนะครับ ผมแล้วก็ด้านข้างนะครับ เป็น คีบวาฬนะครับ นี่ ครับ นะครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอ ตอนที่ เราเอารถลงกันนะฮะเดี๋ยวรอคุณลูกค้าเข้ามา ก่อน นะครับ แป๊บหนึ่ง
นี่นะคะฤกษ์งามยามดีได้เวลา เคลื่อนย้าย 312D ของเราลงมาแล้วนะคะ นี่ก็คุณลูกค้าของเรานะคะ เดินทางมาถึงแล้ว ไหว้แม่ย่านางกันสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปวด ปัสสาวะบ่อยเธอกินเลย นะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของเรานะคะ เป็นที่เรียบร้อยในการจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เราก็กำลังเดินทางกลับไปยังบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะพี่โจ้เนาะ
จ้า
นะคะสำหรับการจัดส่ง 312D ให้กับคุณลูกค้าของเราในวันนี้
ครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะนึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุง รวมถึงมีการรับประกันสินค้าให้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน นึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันจะขอลาไปนอนก่อนนะคะ เอาไว้จะ
เอาเดี๋ยวแขนๆเลยนะ
เออแขนแขนเลยบ่ไหวอีหลี
ตรงๆเลย
นะคะตื่นเช้ามาสองมือตีละพี่น้องตี 4ตี 3ทุกมือนะคะ ดิฉันขอลาก่อนพระอินทร์เรียกตัวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะอาลาคุณผู้ชมแน่บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ครับ